เปิดได้หมดเลย
ครับนั่นแหละครับลองดู
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับกับเพื่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิก เพื่อนว่าเอาเพื่อนว่าเอาเดินทางถูกการถูกการก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับตรงนี้นะครับครับผมนะครับชื่อนายสุเรศสนลานะครับปัจจุบัน เป็นเกษตรกรเต็มร้อยนะครับเมื่อก่อนนี้แม่ห้องใจห้องครับ ลองงานสปะครับลองงานสปะมา แล้วก็ช่วงที่มาอยู่เต็มร้อยนี่ก็คือ หมายถึงว่าเราจะต้องเรียนรู้กับ การทำการเกษตรทุกชนิดและโดย เฉพาะนะครับ หลักๆคือลำไยนะครับ สำหรับลำไยนะครับสำหรับลำไยนี่กับปัจจัยมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็จะต้องมีสี่อย่างสี่อย่างตรงที่ว่านี้ นะครับสี่อย่างตรงที่ว่านี้ต้องหนักแน่นประมาณพอสมควรนะครับ คือหนึ่งอย่างนะครับ หนึ่งน้ำนะครับลำไยนะครับสองนะครับ องค์ความรู้นะครับองค์ความรู้สามนะครับ เงินนะครับ เงินทุนเงินทุนนะครับเงินทุนนะครับสี่นะครับบวกมันเลยนะครับถ้าคิดค้านนะครับถ้าคิดค้านถ้าทำตามที่เรากำหนดวางแผนไว้ มันก็จะมาได้ตามเป้านะครับแต่ใจยาแต่จ้างนะครับแต่ใจปุ๋ยแต่จ้างเถอะนะครับถ้าเราเดิน เดินก้าวก็ถูกนะครับถ้าเรา บอกวางแผนที่ดี มันก็ ความผ่านผลความสำเร็จผลตรงนั้นก็จะมามาเกิดอย่างแท้จริงนะครับเกิดแต่เกิดมาเป็นร้อยนะครับเกิดมาเป็นร้อยที่เราพูดไว้นะครับ สำหรับผมนะครับผมสร้างแหล่งน้ำก่อน สร้างแหล่งน้ำได้นะครับสร้างแหล่งน้ำก่อนได้ถ้าสร้างแหล่งน้ำแล้วเราจะทำจะได้นะครับเกิดโรงแรมมันมีคุณภาพ นะครับทีนี้ก็ต้อง ใช้สภาพสำเร็จนะครับตัวเก่าแพงเรานี่มันก็สู้ไหวเนาะ ต้องจ้างลูกน้องเลยนะครับจ้างลูกน้องถ้าลูกน้องทำงานเพื่อได้อย่างใจก็ได้เหมือนกันนะครับได้ผลนะครับ เอาสั่งเนี้ยอันแบบเนี้ยสั่งเนี้ยอันแบบเนี้ยสั่งทำแบบทำนะครับโดยเฉพาะนะครับว่า เราคือว่า เราจะแปลง ปุ๋ยลดต้นทุนนะครับสำหรับที่เขาขึ้นมาของกลุ่มแปลงใหญ่เราเราเรียกกลุ่มแปลงใหญ่ครับกลุ่มแปลงใหญ่นี้ ต้นต้นสอนเขาต้นสอนเขา ต้นบอกสตางค์นะครับเพื่อเอาไปสอน เอาความรู้ตรงนั้น ไปซ่อเอาสตางค์คนเดียวให้ได้นะครับ ถ้าเอาความรู้ตรงนั้นได้เต็มที่แล้วเอาเอามามาคิดนะครับมาคิดแล้วก็มาทำนะครับ คิดเป็นมาสอนเป็นปุ๋ยสอนทำนั้นทำนี้โอ้แต่ปุ๋ยสำเร็จผลพอดี ลองดูนะครับเนาะทำใจงานขนาดละ งานก็แต่ต้นละพอทำไปกับลูกน้องคน เออที่เอาปุ๋ยมักเนี่ยลงพื้นเลย ลูกน้องล่อขึ้นข้างบนตัวนี้ขึ้นมันงาม ลุกหมดนะครับลุกหมด แต่ลำไยตามมันตึ้งบอกบอกมันตึ้งบอกยอมบอกเขาเลย ลำไยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างมองมุ กว่าจะสืบได้กว่าจะค้นคว้าหาได้ ผมว่าเป็นเอา ปุ๋ยมักไปโค่นข้างบนเป็นแผลแตกนะครับแต่พอหูพอหูพอหูเราก็แก้ได้อยู่ได้ โอเคอยู่นะครับถ้ามันแตกมันเป็นโรคล้ำมันแตกพอได้อยู่นะครับพอได้มีแสงขึ้นอยู่ คือ อย่างผมพูดที่ยากรักๆก็คือเงินทุนก็ต้องพอสมควรนะครับน้ำมันก็มีทุนแล้วก็ผู้จับ นะครับผู้จับการทำแบ่งเวลา แต่ตรงนั้นรักๆนะครับถ้าเอาเวลา ไปให้มันคล่องไปให้มันคล่องมันก็ได้ได้เต็มที่นะครับได้ได้ที่ว่า พอกล้ามาหาแล้วก็เล่นไปเล่นมากันหนีเนาะ ถ้าเอาเนี่ยเต็มสุดเต็มร้อย ได้ผล ตามที่เราคิดตามที่วางแผนกันไว้ตั้งเดิน พอกล้ามาหามันเป็นมันหนีละ
ต้องมีคุณภาพเนาะ
นะครับ มันมันที่จะมันที่จะ แบกที่ละ แบกไปแบกมาถามไปถามมา หนีออกละนะครับมันจะ
อ่าสาวงามแต่อย่างนี้ออกมา
หนีออกละนะครับงานแล้วหนีออกแล้วหนีออกก็คือมากู้จากเรื่องราคา นะครับทีนี้เราถูกตั้งว่าละ ของเอางานได้เราละเอามันดีละ พวกก้ามันเหมือนจะเป็นลบนะครับมันคือ มันคือในหน้ามาเยี่ยมก่อนนะครับมันคือในหน้าไปกับโบแล้วมาเยี่ยมเขาก่อนเอาใครงานที่ไหนใครงานที่ไหน ถ้าเขาจะรับงาน มันจะไปบอกผู้ที่มันมาละ
ครับ
ผู้ที่มันจะมาแว่ นี่ก็เอาผมจ้างไว้ละเลย แล้วก็อันนี้ก็ให้จะไว้กันเนอะเป็นคนนั้นก็สั่งคนนี้ก็สั่ง อันนี้ก็คือสิ่งที่เราประโยชน์ที่เราพูดนี่ก็คือว่า เขาทำลำไยเราได้ตรงกับเป้าประสงค์ที่เราคิดไว้นะครับถ้าเราคิดตรงนี้นะครับคิดตรงนี้ถูกต้องตามความคิดนะครับปีนี้นะครับปีนี้ตั้งใจนะครับตั้งใจว่า จะทดลองนะครับจะทดลอง
อ่า
สั่งตัวนี้นะครับ
วีพีเนาะ
บีซูจีคือว่าบีซูจีอะไรนะของพวกภาษาที่จะเป็น แล้วเสียขาแดงขาขาวขาน้ำเงินเอาต่างมานะครับเอาต่างมา ภาษาแล้วก็เอา ขอโทษเรา พ่นนะครับ ผมนี่แบบแบบเตี้ยวไปง่ายๆร้อนผมเนี่ย ผมก็ต้องเนี่ยถ้าโอนลบเลยผมผมเรียนมาตั้งแต่เช้าปีแล้ว ที่ผมจะซื้อผมต้องซื้อผมจะลองผมต้องลองยาที่ผมมายึดนะครับผมมายึดติดกับของเจ้านั้นเจ้านี้ ออกมาตลอดเอาห้ามเกินสามปี ที่ผมผ่านในประสบการณ์มาแล้วถ้าสามปีแล้ว เหงา มันจ้างอื้อนะครับมันจ้างอื้อ บนถ้าถ้าเราขายปีปีไปหาเจ้านี่เห็นก็ได้นะครับปีไปปีมาก็ถ้ามันขอตรวจก็มันดี ถ้าไปตรวจตรงเนี้ยมัน ได้เข้ากระเป๋าครับเต็มเต็มเนี่ยครับ ได้เข้ากระเป๋าเต็มนี่มันก็จะอยู่ที่ว่า ของดีมีคุณภาพนะครับเต็มนะมันจะเต็มที่ตรงที่ว่านี่ก็คือ บางครั้งราคามันก็ดีเนาะ ราคามันดีมันก็ได้เงินนะครับแต่มันได้น้ำหนักผมอ่านน้ำหนักมันจริงนะครับน้ำหนักอ่านคุณภาพอ่าน เอ เอ ปีที่แล้วอะปีที่แล้วเนาะนะครับผม
ครับ
โต๊ะจะปอดเจ้าแม่ โต๊ะ โต๊ะชนิดที่ว่า
แต่ว่ายังไม่ให้สมบูรณ์หรอกนะเนาะ
ใครบอกใครเอาเลย หัวมันแตก งานต่องานนะครับหัวของข้าหัวมันจะแตกเนี่ยลุง ปีนี้ออกเห็นเพราะ เนี่ยอะไร ปีนี้ออกของเราเดี๋ยวนี้
ออกเองเลยเราใจว่า
ออกเอง คงเอาปีสุจีเข้าไปโพด
อ่า
เตรียมต้นครับ
ออกก็เลย
ออกจอครับปีสุจีก็เตรียมต้นนะครับ
สุดยอด อ่าผู้บริดีพี่ได้ครับโอ้สุดยอด
ปีสุจีไปเตรียมต้นอ่ะพอไปเตรียมต้นที่ตอกหัวแล้วเอาปีสุจีเดี๋ยวเดี๋ยว จะร้องฟังไปฟังไปก็มาเน่นะบางทีก็ตกกับหนาวก็ปุ๊บเนาะบางทีหนาวก็ฟังฟังนี่ฟังแกแกอู้ฟังอะไรว่าผมใจตรงนั้นละเริ่มผมขอใจเริ่มต้นส่วนนี้ผมจะเริ่มต้นส่วนนั้นผมจะเริ่มต้นแล้วแต่เอาเลยส่วนนี้ผมว่าจะเอาแห่งปีหนึ่ง
ครับ อ่ามาบุไป
เอาผมไปไว้ก่อนทีนี้มันออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวนี้กำลังจะออกนะ
เออ
ออกไม่มีฝนตกแล้วจะยาวเนาะไม่ดีว่าเริ่มยาวแล้วแต่ว่าเอาปี เอา
จ้างมัน
ที่ไหนก็แม่
จ้างมันอัดเข้าไปเรื่อยๆ
ที่ไหน ที่ไหนก็แม่พ่อกับแม่จวน จะลองจ่อลำใจบ่อย อ๋อที่ได้อ๋อที่ได้เลย แต่ว่าที่ผมเริ่มต้นกับมันแต่นะครับเริ่มต้นกับซูจีส่วนนั้น โอ้ บ้านของเด้อเป็นแดกเต็มแดก
เออ
เต็มจะพ่อเจะแม่แล้วก็
เดี๋ยวนี้หอหางในครับเนาะ
หอมกับหอมแล้วฟังหมดละ
เออแค่ว่า
แล้วก็ไปบอกหาโกว่าเอาละของผมนี่มันดึง มันต้องคนเองอย่างนะ มันต้องคนไปส่งเพศก็ได้อะ
เออ
เดี๋ยวนี้โลนเหลีย
อืม
มันเหลียเหลียเท่าเดียว ปีเราแรกนะ
เออ
ผมอ่านหนึ่งรอบ
อืม
แต่ผมใส่น้ำก็ อ่านรอบที่สอง รอบที่สองออกมาละ มีตัวผู้ทางนั้นมันออกตัวผู้ตัวเมียนี่มันแน่นอนมันต้องไปเอาละ
อ่า
จะไปเกี่ยวมันจะไปเกี่ยวคนอื่นบ้างมันได้เลยเอาเมียมัน
ต้องมีตัวพูดเลยเนาะ
มันก็มีตัวผู้ตัวแม่พร้อมกันมาถึงจะได้นะครับถ้ามีแค่ตัวเมียมาก่อนที่อาชีพประจรมาก่อนอะไรแบบนี้อ่านมาละ เอาเติร์แล้ว มันถึงก็ขอยู่นะครับถ้าก่อนดวงดีแค่ว่านะ แล้วก็มาเห็นตอนมาถูกผู้ติดได้ติดได้ว่าข่าวสมบูรณ์
อ่า
ล่วงมดฝนตกวางสิบสองวันอะไรนะไม่พอเจ้ามีแค่แซ่แค่กับโดยนี้มันมีสักสิบโดยสามโดย
มันแห
เดี๋ยวนี้ออกมาชุดหนึ่งชุดนี้นะครับชุดนี้คือหัวใจออกมาแม่น
นี่งำ อ่าง
อ่า
ผมเพื่อว่าผมจะได้ชุดนี้ ถ้ามันออกมาก็ออกมาคือออกคือออกเราถ่ายรูปมาออกแล้ว
ครับ
น่าจะได้อยู่เพราะว่ามันจ้อมันนักนะครับจ้อมันนัก
เป็นกลุ่มๆเนาะ แต่ยังเป็นกลุ่มๆอยู่ใช่ไหม
ออกมาแล้วออกมารุ่นหนึ่งมันก็มีสามรุ่นลำไยลำไยสมบูรณ์นะถือว่าลำไยสมบูรณ์ครับถ้าลำไยสมบูรณ์ก็ถึงออกสามรุ่น
อืม อ่า ครับ อืม
สามรุ่นนะ
ถ้า รุ่นแรกว่าผมเรียบร้อย
รุ่นแรกเราเรียกว่าถ้ามาสมบูรณ์แล้วน้ำมันเพียงพอเลยนะ
เราสมบูรณ์แล้ว ครับ
เอาใส่น้ำถูกใส่น้ำตลอดนะครับใส่น้ำใส่น้ำไปเรื่อยๆใส่น้ำแล้วก็
อืม
เอามาใส่เอาใส่ ไปมัน
อืม
ได้ก็เอาไปได้ก็เอาผมจะเอาว่าทุกมันอุดมสมบูรณ์อยู่ห้างห้าตรงนั้นตรงนั้นแก้ตรงนั้นห้าตรงนั้นห้าตรงนั้น
ก็เลยที่หามาอะไรสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ถ้าลูกนอกมาเจ็ดสิบกับร้อยไปเนาะ
แต่เอาร้อยเอาร้อย โดยเปี้ยเอาสักห้าสิบหกสิบก็พอโดยหน่อยดี
โอ้โห ครับ
นะครับถ้าเอาจะเวนให้เอาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันได้กิน เพราะกล้าหนีเพราะกล้าเวนผมสอบมาแล้วเพราะที่ว่ามันลงเนี่ยปีนี้ตั้งใจเหมือนกัน
อืม ครับ
ประมาณวันนี้ก็พระเจ้าเอวแรกเขาละโอ้น่าจะโอเคตัวนี้ลูกน้องขึ้นมาตัวที่ยังบอก ฮ่าใจโอเค
ครับอากาศก่อน
ไอ้กองเมื่อกี้ให้เอาให้ความจริงก็ว่าว่ามันนะเบิกตังค์แล้วมาเอาตั้งใจไว้เยอะ
เออเออ
เอออย่างมัน เราไม่กองก็ใส่แล้วคือลมก็ไม่ตกก่อนหมดนะ
ไปถึงก็สลาครับคนเราเรา
เราแล้วก็เราก็เก็บผ้าเก็บเชือกเก็บหัวหัวตัง เนี่ยฟื้นเนี่ยฟื้นลม
ถ้าหนาวตกน้อยเดียวเนาะ
ไปพ่อเป็นอย่างก็ไม่ใช่
ครับเนี่ยเราว่า
ลมต้น
แต่อ่อนว่ามันติดนักจ่อนักผลใหญ่มันไม่ประพานประพานหลวงประพานอะไร
ภาคใต้ตกน้อยเดียว
เออก็จะลากไปเห็นมันมันแน่นอนเอา
ลำไยจะอยู่ได้นะครับเราที่ว่าที่ผมพูดมานะถ้าเขาเริ่มต้นที่ถูกต้องเดินตามน้ำตามเนื้อตามพูดหรือพูดยาตามนั้นมันจะมีสามรุ่นนะครับมันจะมีรุ่นถ้าว่าเขา
อืมแค่นี้ครับ
ถ้าเขาทำตามได้ได้น้ำได้แค่นี้นี่มันจะ มันจะรุ่นที่สามมันจะแค่ออกดี
อืม
มันมันจะโอเคละ มันก็สมบูรณ์
แม่น เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วครับโอ้โหแล้วนี่มันมารุ่นหนึ่งแล้วเป็นรุ่นสองกับรุ่นสามเนี่ยมันก็เลยมวยต่างกันเกือบต่างกันครับ
ครับก็ ตะกี้อู้ถึงว่าทางใจตัวนี้เนาะใจตัวนี้ยังยัง
ครับ
ยังคือว่าดีนะครับดีเหมือนกันหมดแต่ว่าของคนนั้นดีคนนี้ดีนะครับอันนี้ก็ดี
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาใจของฟาดก็ดีแล้วก็ใจเหมือนก็ได้มาเกินสามปี
ครับ
ใจของ สักเล็กที่ว่าแปลงๆกับใจมาแล้วดีเตี้ยมแต่มาเกินสามปีนะครับ
ครับต้องเปลี่ยนแปลง
ถ้าเกินสามปีนี้เขาเปลี่ยนแปลงแล้วเอาวนเนาะเขาต้องวนนะครับถ้าเขาบอกวนนี้ มันดื้อมันท่านมันจะได้ถ้าเต็มไม่เต็มร้อยถ้าเต็ม
แต่นี่เขากำลังกำลังลองได้เกินปีเนาะที่บริเกินปีเนาะต้นนะ
ครับ ลองปีแรกลองปีแรก
ลาออกก็หลายลา
เอ่ออ๋อแต่ส่วนนั้นนี่ส่วนที่ตัดกิ่งเขานี่มันยังลูกออกอยู่แต่บังคับละแต่บังคับก็มันออก
อ๋อครับ
ถ้าบอกบังคับก็ได้จะออกอยู่ ครับอันนี้ก็คือผลดีที่ว่าที่ว่าอันนี้มันพ่นแล้วใบมันงามนะครับใบมันงามใบมันงาม
ครับ เอามีคลอโรฟิลในตัวตัวเองครับ
แล้วอันที่เราแต่งจริงนะอันที่เราแต่งจริงที่มีใบเก่าออกหมดที่เราแต่งใบใหม่นี่มันจะช้าหน่อยแต่ลูกออกแต่ถ้าได้ก็ตาม ใช่ก็ตามเพราะว่า เพราะว่า ไอ้ สาร น้ำเลี้ยงกับสารที่ว่าจะไปกระตุ้นให้มัน ส่งเจ้าอะก็มีละ
ครับ
ละอันที่ว่าเขาได้แต่งจริงละมัน
มันไม่ต่าง
สารเก่ามันมีห้างอยู่ นะครับมันก็คงจะได้ ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งปีนี้มันก็อากาศมันนะครับอากาศมันเป็นใจนะครับ เอาความแน่นอนมาได้ทุกอย่างครับ
รอรอ อี พี ตอนที่มันเป็นจัมโบ้พวกการไปแรกเราไปทำวิดีโอกับเรามาเนาะ
ครับ รอ
แน่นอนแล้วเนาะ
ต่อไปเนี้ยผมมีแผนอยู่ว่า ทำลำไยนะครับจะไปขึ้นมันโดกแล้ว
ครับ
ครับทำลำไยกับเรื่องมันก็ สัก เอาเอาเอเอนับเดี๋ยวครับเอาเอเอนับเดี๋ยวแล้วก็ลองมากับเอาเอแล้วก็เอาดีง่ายๆเรียกจะได้นะครับ
ของตัวนี้
ส่วนผมนี่ปีแล้วส่วนนั้นต้นหนึ่งได้ห้าร้อยปีนี้ผมเหลือเพิ่งเหลือ สองร้อยโล เนี่ยแล้วเหลือสองร้อยโล ผมไปตัดนะครับตัดกิ่งออกตัดกิ่งออกคัดกิ่งออก คัดกิ่งออกแล้วก็มาทำงานครับ
ครับ
นะครับ
อืม ให้กินมันน้อยลงเนาะ
ต้องกิ่งมันน้อยลงแล้วก็ลูกมันลูกมันจะใหญ่ครับลูกมันใหญ่นี่วิธีการที่ว่าเราจะ
แล้วก็ไม่เห็นใหญ่ขึ้น ครับ อืม ลดตัวพุ่งลงเนาะ
ลดทรงพุ่มแล้วก็ทำลำไยคือ
ยังไม่ได้เลย
มีคุณภาพมีคุณภาพของหน่วยใหญ่ได้สตางค์นะครับ อันนี้ก็คือ
ไม่ใช่แล้วปีนี้ถ้าใจมีพีเอาก็เป็นเอเอหมดเนาะยังไง
เป็นเองว
เอาบีบี เอเลยอ่ะแบบพอดีเนาะ
ก็น่าจะนะครับถ้าจะ
ใช่แล้วประเดี๋ยวนี้มันเอมันก็ถูกไงมันกับเอพอๆกัน
มันก็ มันก็คุณภาพน้ำหนักครับอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่คุณภาพ
เราเอานั้นเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับมันถ้าคุณภาพดีนะครับเขาเหมือนจะได้ขายที่ว่าเอาไว้รอดเนาะมันถึงจะมีคนมาเหมานะครับ
ครับ แล้วปีนี้นี่เลย ได้บีพีไปได้ กำลังเริ่มเป็นลูกแล้วกำลังติดลูกเนี่ยมีความมั่นใจมองไปแล้วเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
นั่นสิพี่น้องต้องรอผลที่ถูกว่าเขาเนาะพ่อค้าเขาแวะ
ครับ ห้าสิบห้าสิบ ต้องเอาปอก
แวะอะไรไปหน่อยแต่ขนาดไม่เขาหลงนะไม่เขาหาก็ได้ก็
ครับ อ่านเอาแป้งที่ไทยพอแล้วเขาอะไรบอกได้ว่าของของเขา
เรียบร้อยเนาะ
ที่อยู่ในสวนเขาเรื่องไทยมันเขาพอในการที่จะไปไทยเอาที่งามๆมาก็ได้
เออเนี่ย
เนาะ ที่บางงามไม่ได้มาไทยที่พอถ้าเขาผ่านของจริงที่สวนเขา
ครับมีความมั่นใจ
ครับตอนนั้นนะครับผมจะมั่นใจ อย่างยิ่งยอดเลยนะครับตั้งใจว่าจะทำตรงนี้ให้มันสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์นะครับ
ครับอันนี้ก็ สำหรับปีปีที่ก็มาได้ทดลองใช้ของเราเป็นปีแรกนะครับ ก็ตอนนี้อ่า ที่เก็บเอาไปเก็บต้นที่ไปเก็บไปแล้วที่ว่ามันลงเกินที่โอกาสของการเหมาตัวแรกนะ ออกก็ไปตรงไหนแล้วนี่ไปได้ผลสารนะ นะครับ
อันนี้ส่วนของ
รู้สึกว่า
ของสารเสริมประสิทธิภาพพืชที่ป้องกำนันประทับใจนะเจ้า
ครับ
ส่วนอย่างอื่นของบริษัทป้องกำนันได้ได้ทดลองอะไรอย่างไรป้องเจ้าประทับใจอะไรบ้าง
ครับ จากนั้นก็อาหารเสริมเนาะเข้าไปชุดที่สามละ
อาหารเสริม
อ่าโอ้เรื่องอาหารเสริมหน่อยครับ
ก็เป็นโรคอย่างก็ก็เป็นโรคอย่างเจ้าไป
อาหารเสริม
คนคนแข้งขาเนาะเบาหวาน
เบาหวานความดันไขมันหัวใจเป็น แล้วก็หัวเข่า มาเดี๋ยวนี้หัวเข่าแขนลงมาที่อกกรอกน่องแล้วก็มาเจ็บที่กระโปงนี่ขับรถไปไขไม่ค่อยไหวนะครับตรงนี้ที่เราพูดแล้วเมื่อก่อนที่นอนชนิดที่ว่านอน
ครับ
อย่างเดียวนะดิ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ดิ้นได้นะครับดิ้นได้อยู่ดิ้นได้ดิ้นซ้ายดิ้นขวาได้ไปนอนได้
ช่วยกันไปยังขางนี่กาขึ้นดอยตลอดนะ
อันนั้นนี่มันมันเป็น มันเป็นความคิดของผมนะครับอันนี้เล่าอีกหน่อยนะที่ที่หลายรอบแล้วที่ว่าที่คืออะไรนะครับจุดนั้นนะครับก็คือ
ครับผม
รอยพระพุทธบาทนะครับที่ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะทำตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์ตามที่จะเดินตามวิถีครูบาครูบาได้สั่งไว้นะครับครูบาสั่ง ครูบาคันนะครับครูบาแก้วสั่งในตัวผมช่วงที่ผมเป็นกำนันที่บอกผมว่า ถ้า ขึ้นกู้กับผมก็คิงงานคิงงานแล้ว
ครับ
ญาติของผมคิงถ้าคิงออกจากกำลังไปแล้วคิงออกมาดูแลนี่คิงเหมือนเรื่องศรัทธาก็ คิงมาเพื่อทำอะไรหน้าที่อะไร ผมก็ว่าปัจจัยอย่างนั้นผมปัจจัยอย่างนั้นถ้า หรือว่าจะได้ ผมจะมาบูรณะซ่อมแซมจะมาพัฒนาตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์สืบลูกสืบหลานแต่ที่จะมาไว้เดินตามที่มาครูบาได้ผมก็เลยนะครับ
อ๋อ
ก็เลยไป
พระพุทธศาสนา
นะครับ
ถูกต้องนะ
ครับเพราะว่าครูบาครูบาสั่งผมไว้ว่าคือ คือมึงเนี่ยแปลงคันไดให้มันสำเร็จก่อนถ้าแปลงคันไดแล้วมึงจะได้บุญอย่างมหาศาลแล้วคนจะเอวขึ้นนะทำบุญเนี่ย ขนาดไหน ผมก็ตั้งใจว่าผมทำอะไรนะครับทำอะไรไปทำอะไรว่าอู้ภายภายในกับเตี้ยเขาไม่กับหัวก็เลย ควักกระเป๋า จ้างคนไปก่อนทีนี้ คอยโฆษณาต่อว่า มาผมขนาดเนี้ยผมทำไปแล้วได้ตรงนี้นะใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพตัวขนาดซี่ละสามห้าบาทเอาแผ่นปูนไปทีนี้มีศรัทธาหลั่งไหลมา หลั่งไหลทีนี้ศรัทธาด้วยมามากขึ้นแล้วขึ้นศรัทธากรุงเทพผ่านศรัทธาเมืองไปทุกเมืองก็เลยแปลกเลยได้เดินตามมาเลย
อ๋อ เรียบร้อยแล้วไหม
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่านพูดเรียบร้อยเนาะ
ตามถึงเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้เอา
ไม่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 ครับ
เอาผู้ปั้นครูบาลงไปไว้ก็ได้บอกของศรัทธา จางปืนขว้าง มาเข้าฝันว่าก็ได้บอกศรัทธา
นั่น เออ
ศรัทธาก็ได้สร้างก็ได้แปลงด้วย ก็เลยขึ้นใหม่เดี๋ยวนะขึ้นว่าจะรอรุ่นอย่างว่า จะรอของสำเร็จ
ของมีส่วนร่วมของคนทั้งนั้นนะครับ
คือต้องให้มีส่วนร่วมของศรัทธาถึงจะเป็นศรัทธาที่บอกว่าเอง
ครับ
ถึงจะได้ศรัทธาศรัทธาที่แท้จริงอันนั้นนี่
เอาสร้างคนเดียว
เอาจ้างเดียวผู้กับตุ๊กตุ๊กจ้างเนี่ย
เออ
พวกกระเป๋าพวกเกินว่า
มันมีแรงศรัทธาลูกนะเนาะ
ว่าได้ได้แรงศรัทธา
อ๋อ
ได้ศรัทธาก็เลยแบบ เลยแบบเลยเลยที่มา
ครับอันนี้ต้องเป็นที่
อันนี้อันนี้ที่มาที่ไปเนาะที่มาสวนถ้าพูดไปว่ามาหน่อยนะ
ครับ
แข้งขาผมจะเบาโล่งเลย
โอ้
คือ
บุญบุญ
เหมือนกับว่ามีเทพหมู่ว่าช่วยปกปักรักษาเรา
อ๋อ
ผมไป
ครับ อืม
เลยว่าเป็นที่มาว่าเอ๊ะไปดอยแล้วมันสบายวะนี่นะ
ครับ
แล้วก็ มีสองอย่างนะหัวใจผมคือว่านะคืองานบุญกับเกษตรและประเด็นที่แก่เท่าละแต่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับรุ่นสืบรุ่นทำที่สวนผมก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาทำทุกอย่างนะครับปลูกพืชผักทุกอย่างที่สวนนะครับก็ได้งบขอบผมผลิตปีนี้ผมปลูกผักไป
ครับ
ผมขุดคลองลงทุนขุดคลองไปเก้าพัน ปลูกผัก เขาไม่เงี้ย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 ขายมาขายเงี้ยเงี้ย อันนี้เปอร์เซ็นต์ผ่านเป็นทุกสตางค์ไปผมสามหมื่น
โอ้โห
เอาสตางค์ไปสามหมื่นผมขายผักไปสามหมื่นละของเขาแล้วเอาสตางค์แปลง เอา มาแปลง พัฒนา แหล่งน้ำให้มีคุณภาพพัฒนาแหล่งน้ำโดยแบบประหยัดแล้วสตางค์เข้ามาเนี่ยเรียกไปนะเรียกไปแล้วก็มีคนมาเยี่ยมมาเยี่ยม นะครับแต่ว่ามาซื้อกับหมู่กลุ่มก็เข้ามาเอว
ครับ อืม
แล้วก็ประเดี๋ยวนี้เขาข่าวว่ากลุ่มตั้ง ตั้งไม่แน่ ผู้หลงยอดผู้หลงยอดนี่จวนกันจะไปแล้วนะ
เออ ครับ
ผู้หลงยอดก็จะไปเอว ก็คงอันนี้คือหัวใจ เรื่องเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงและก็เรื่องงานบุญที่ว่าปีสุจีเนี่ยก็มาขึ้น ยังผมเบา
ดีขึ้นหน่อย
ร่างกาย ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้น
โอ้บุญละ
แต่ว่าที่อันเนี้ยมันเกิด มันปวดอยู่
ครับมันมัน
ไปไหนไปเข้า
มันก็ค่อยดีไป มันเพราะว่า
หัวเข้า
เจ็ดสิบปีเราได้มาเดี๋ยวมันแก้ไขแค่สามสี่เดือนจะหายครับพี่
อ่ามันก็ขอขอว่าเรื่องหายนี้มาหายใจก็มัน ขอว่าไป ไปไหนได้ก็
ไม่ทรมานเนาะ
พอเรามาเนี่ยครับ
ครับตอนนี้ก็สุดยอด
หายนี่มาหายครับครับ
ถึงวันนี้ป้องกินห้องเจ้าถึงวันนี้ป้องกินห้อง
ของอาหารเสริมเรา อ่า
กินตัวนี้
คอลลาเจนนะครับ
นี่
ทีโอเก้า
ว่า
อัลฟา
นี่
โคลาซี่
อะไร
เออโคลาซี่โคลาซี่ลงมันลง เออมันที่สุดยอดเลย
ไม่รู้ว่าอย่างนี้นะ
แล้วก็เบาหวานอีกตัว
เอาเข้าไปตัวหนึ่งก็ไปนวดแล้ว
อ๋อ วันเดียวนี้นะคือว่า
ดีก็
ก็เลย
คือว่าจะโลกได้ก่อน
ถ้าอากาศดีขึ้น
อากาศดีขึ้นนะ
เราจะลดได้แต่ถ้าซื้อว่าอากาศยังมีอยู่ห้องกินห้องไฟเพื่อที่จะป้องกันต่อไป
ว่าชุดนี้แค่สามพัน เอกไปเลย
แล้วก็ยูโกไม่ได้กินกันค่ะ
ยูโกไม่ได้กิน
เออถ้าได้ยูโกโกเต็มตัวแล้ว
มันเป็นอะไรโกเป็นอะไร
ยูโก
มันสีเหลืองนี่รับดีอันนี้รับดี
โกดีความนั้นไม่ นี่
อันนี้ยูโก
อันนี้ยูโกก็ยังไม่ได้กินเลย
รับดีอารมณ์ดีร้องเพลงได้
ช่วงนั้นไม่มีใครบ้าน อะไรนะ
ถ้าประเด็นที่ใจผมไม่ค่อยลบมันเดือดมันมีคู่แข่งเลยครับจะบอกว่า
มีแค่
ครับ
เขามีคู่แข่งของเขามีกองเดียวกินแล้วมีคุณภาพคล้ายกัน
อ๋อ
อืม
ถึงวันนี้พ่อกินปะ
ตรงนี้ ลองกินเขาละกองละ
อ่า
มันมันที่ไหนมันบอก
อ่า
พอเนี่ย
มันไหนอย่างเดียวกันเนี้ยมันไหนอย่างเดียวเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอีกทีว่าของเรามันแต่ละอันมันทำงานแตกต่าง
แล้วมันไหนอย่างเดียวกันเนี้ยยามาจากนอกอย่างเดียวกันละ
เจ้า
อืม
มันของของ
จะเสียสามียังไงมันงานไหมอ่ะ
พระเจ้ากับใจอย่างนี้แล้ว
อืม
มันเป็นอย่างค่าเอาใจของคนไข้กินได้เท่าเอาไปอย่าง
แน่ๆว่าถ้ามันลดได้ถ้ามันลดได้ก็
ได้ เจ้า
ได้แล้วก็ต้องมีคุณภาพนะ ได้ไปเรื่อยก่อน
อ่า
ถ้าอยากแข็งแรงเปิดฟังจะเป็นลองฟังดูเหมือนกันแล้วก็เนาะ
อ่า
โอเค
จะจะจะมองนะปัญญากรรม
ครับ ครับผมเนาะ
อ่าวันนี้
น่าจะ พอของปากของคอแล้วผมว่าทุกคนเก่งละเรื่องของเรานะที่กู้ประสบการณ์มาแล้ว
ครับ
เนาะทุกคนก็ ถ้าคนทำสวนลำไยนะครับต้องเก่งนะครับถ้าไม่เก่งนี้ ก็ถือว่า ไปตลอดนะครับเนาะเรื่องลำไยมันมีปัญหาเยอะนะครับ มันบอกมีที่จบนะครับมันบอกมีที่จบ
เออ
ว่าเรื่องลำไยมันบอกมีจุดจบแล้วก็ มาถ้ามาคุยนะครับมาถ้ามาคุยนับ
อืม
ขนาด พูดกับ
รับรู้มาอย่างแรงเนาะ
ครับทีนี้เนาะ อยู่ที่สามสี่ข้อนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าว่าเอาหนึ่งมีโทนมีแรงน้ำมีโทนขยันนะครับ
พยายามเอาใจใส่เนาะ
ขยันนะครับ มันก็บวกมันโดยถ้าเอา
ครับ
ถ้าถึงเวลาแล้วเราก็ได้ผลถึงเวลาเราเลื่อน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 มันก็มันก็ มันก็ได้ผลนะครับ
ครับต้องมีวินัยเนาะ
ครับ ขอ เรื่องลำไยนะครับน้องก็ขอ ทำความเข้าใจเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวรอพ่อกาไปแวะแล้วนะครับน้องเราไปปาทีมงานบีพีเอาไปไทยทำเนาะเยี่ยมส่วนพ่อกำลังเราว่า
ครับ
ผลของ บี พี เป็นอะไรเอาตอนนี้ขอขอขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้พ่อกำนันทรงเอกสมนามนะครับพ่อกำนันนายกเรานะครับเสียงไปใหญ่ไม่ลา